ก็ เริ่มที่ Surface นะครับคำสั่งต่อไปก็คือคำสั่ง blend นะครับ คำสั่ง blend blend เนี่ยจะเป็นการ เหมือนกับการต่อกันของ Surface ยกตัวอย่างเช่นถ้าเรามี Surface 2 Surface ผมต้องสร้าง Surface 2 Surface ก่อนนะ อันนี้คือ Surface ที่ 1 Surface ที่ 2นี่ฮะมี Surface อยู่2 Surface ลักษณะจะต่างระดับกันอย่างนี้นะครับ ถ้าเราจะสามารถเชื่อม Surface 2เนี่ยเข้าหากัน โดยใช้คำสั่ง blend วิธีการใช้คำสั่ง blend ก็คือเราต้องเห็นที่ first curve ก็คือตัวนี้คือ first curve second curve จิ้มที่ second curve ก่อนนะครับ ข้าม support ไปก่อน แล้วก็เป็นตัวนี้ สังเกตเวกเตอร์ดีๆ ให้เวกเตอร์หันไปในทางเดียวกัน เสร็จแล้วลอง preview ดูเราก็จะเห็น Surface ก็จะวิ่งมาต่อเชื่อมกันนะครับ สังเกตว่ามุมตรงนี้จะเป็นมุมแหลม บริเวณนี้จะเป็นมุมแหลม ทีนี้เอาใหม่ เราลอง blend ใหม่ครั้งหนึ่ง ทีนี้เราคลิก first curve ลองคลิก support ด้วย first support ก็คือตัวมันเอง ใช้แผ่น surface นะครับ เป็นตัว support second curve ก็คือใช้ขอบ second support คือใช้ตัวแผ่น surface support ปึ๊บ เสร็จลอง preview ดู เราก็จะเห็นต่างไปจากเมื่อกี้ก็คือเนี่ยฮะ ลักษณะคือมันจะเหมือนกับ tangent ออกมาจากผิว surface เดิม แล้วก็ไป tangent เข้าอีก surface เพราะฉะนั้นเราก็พอจะอนุมานได้ว่า support ก็คือการ tangent ออกจาก surface เดิม สมมุติว่าเราเปลี่ยน option ใหม่เป็น first curve แต่เราไม่ support นะครับ ส่วน second curve เนี่ย เราเอาแล้วเรามา support ที่นี่ นี่คือผลที่ได้ออกมา มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เพราะฉะนั้นต้องลองสังเกตวิธีการใช้ blend ดูว่า ใช้ support กับไม่ใช้ support ต่างกันยังไงนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย blend ยังไม่จำเป็นจะต้องใช้ ขอบสองขอบนี้นะครับ สามารถใช้ขอบอื่นได้อย่างเช่น เราออกจากด้านข้าง support มาเข้าด้านนี้ support ลอง preview ดู อ๋อ ถ้ามีปัญหาเรื่องบิดก็อาจจะต้องเช็คเวกเตอร์นิดนึง ยังบิดอยู่ ถ้าบิดมากไปก็อาจจะใช้ไม่ได้ เราก็ต้องยอมครับ ออกข้างเข้าข้าง นี่ฮะ เป็นแบบนี้ นี่คือผลที่ได้จากการใช้ blend จากการใช้ blend แต่ถ้าเกิดว่าเรา blend โดย first curve อย่างเดียว โทษ first curve อย่างเดียว แล้วก็ second curve นี่ฮะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ขึ้นมา